หนต่างจะไกลจะไกล แต่ใจ บ่ไหวบ่เวียงอายถีบจักรยานขี้เมียงได้ยินเสียงมันช่างปวดใจ อีดแอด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  ไปจีบอีน้องบ้านเหนือ งามเหลือนะแม่หวานใจ หากเธอแม่ต่างจะไกล ในหัวใจส่งเสียงไปถึงเธออีดแอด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  อีน้องจะฮักอายได้ก่อถึงรูปบ่ลอซ้ำจักรยานก็เก่าจักรยานขี้เมียงของเฮา แต่ความฮักอายบอกเคยเก่าแต่พอน้องเอินเอา
ไอ้จักรยานขี้เมียงจะไปไหนเจ้า
ได้ยินแล้วใจบ่ดีเพราะไอ้มีแค่จักรยานขี้เมียงก็คงหมดหวังได้น้องมาคู่เคียงได้แต่ส่งเสียงนี้ไปถึงเธออีดแอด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  ไปจีบอีน้องบ้านเหนือ งามเหลือนะแม่หวานใจ
นี่ครับวันนี้บรรยากาศดีครับนี่
หากเธอแม่ต่างจะไกล
อ่านะเจอนักปั่นหนึ่งคนแล้วครับ
ในหัวใจส่งเสียงไปถึงเธออีดแอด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 อีด
นี่ครับ นักปั่นจักรยานครับมาเที่ยวแล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับ
อีน้องจะฮักไอ้ได้ก่อถึงรูปบ่ลอซ้ำจักรยานก็เก่า
นี่ครับเป็นแหล่งรวมของนักปั่นจักรยานเลยนะครับ ในช่วงเช้าตามเวลาที่แจ้งไปเมื่อกี้
จักรยานที่เมียงของเฮา แต่ความฮัก
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้จะมี
อายบอกเคยเก่าแต่พอน้องเอินเอา
นักปั่นจักรยานมาไหมมากไหมครับ
ไอ้จักรยานขี้เมียงจะไปไหนเจ้า
นี่เข้าสู่บรรยากาศแล้วนะครับ นี่ช่วงนี้ยังเช้าอยู่บรรยากาศสองข้างทาง
ได้ยินแล้วใจ บ่ดีเพราะไอ้มีแค่จักรยานขี้เมียง
นะครับนี่สองข้างทางเลยนะครับในช่วงเช้า
ก็คงหมดหวังได้น้องมาคู่เคียงได้แต่ส่งเสียงนี้ไปถึงเธออีดแอดอีด
หกโมงกว่าครับหกโมงกว่า เดี๋ยวจะดูว่ามีนักปั่น เห็นอยู่มุมนู้นแล้วครับนักปั่นอยู่ริมนู้น เดี๋ยวแวะไปนู้นก่อนนะครับเรามาดูนักปั่นอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ มีนักปั่นเข้ามาแล้วครับนักปั่นเข้ามาแล้ว อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่นักปั่นอ่านักปั่นครับนักปั่น นี่นี่มีนักปั่นอยู่ท่านนะครับนี่ นี่ครับนักปั่นสุภาพสตรีครับนักปั่นสุภาพสตรีกำลังซื้อของนะครับ ครับ
หนทางจะไกลจะไกล แต่ใจ บ่ไหวบ่เวียงอายถีบจักรยานขี้เมียงได้ยินเสียงมันช่างปวดใจ อีดแอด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  ไปจีบอีน้องบ้านเหนื
อ่าครับ
องามเหลือนะแม่หวานใจ หากเธอแม่ต่างจะไกล ในหัวใจส่งเสียงไปถึงเธอ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก นี่ครับกลุ่มนักปั่นจักรยานนะครับจากที่ไหนครับ อุ้ยตรงไหน
อีน้องจะฮักไอได้ก่อถึงรู้ปลอซ้ำจักรยานก็เก่า
อ๋อ
จักรยานที่เมียงของเฮา แต่ความฮักอายบอกเคยเก่าแต่พอน้องเอินเอา ไอ้ไอ้จักรยานที่เมียงแต่ละคน ได้ยินแล้วใจก็ดีเพราะไอ้มีแค่จักรยานขี้เมียงก็คงหมดหวังได้น้องมาคู่เคียงได้แต่ส่งเสียงนี้ไปถึงเธออีดแอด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 อีด
เก็บไปเรื่อยๆสวัสดีครับนี่ครับนี่นักปั่น มาเที่ยวเลยนะครับตลาดนี่นะครับนี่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  อ๋อ เรื่องไง มีเรื่องจะคุยมีเรื่องจะคุย มีเรื่องจะคุย อ่ามีเรื่องจะคุยนี่ครับนี่นี่ บอกได้เลยนะครับนี่ชุมนุม เนี่ยนักปั่นนะครับทั้งหมดเลยจะมาเที่ยวที่เขาน้อยสีชมพูกันนะครับ
ហត់ ទេ ពេល កុហក បង មិនចិត្តនួន ល្អងមិនពា ក់
สวัสดีครับ <laughs> เขาอยู่ข้างหลังกันเหรอฮะ
ក្តី ហត់ទេអូនធ្វើមនុស្សអង្គព្រៃចាក់ស្មុតស្រីអូនយកទៅណាអងអូនប្រុសច្រើនរូបបងក៏ដឹងតែចិត្តរឹងយល់ថាអូនអាចស្មនៅតែ មិនឈ្នះ
พี่น้องกัมพูชาเรา
មនុស្សចង់បត់សងទាំងអស់រឹតខ្លាំង បងដៃស៊ីបើចេះតែស៊ីទៅស៊ីបើចេះតែស៊ីទៅស្រីស៊ីមនុស្សពេញមួយផែនដីខ្លាចអីស៊ីតាមតែចិត្តអូនខ្លួនស៊ីបើចេះតែស៊ីទៅស៊ីទៅតែជើងប្រយ័ត្នខ្លួនស៊ីទៅស៊ីមនុស្សក្បែរខ្លួនស៊ីទាល់តែអូនគិតថាឆ្អែ
โอ้ ครับสวัสดีครับ นี่ครับมาจากฝั่งนู้น โอ้พอดีเลยครับอ่า จากลงเกลือเหรอครับครับร้านขายของบริการเคลื่อนที่นะครับ นี่ห่อให้เรียบร้อย ขึ้นไปเลือกเองได้เลยครับนี่ครับขึ้นไปเลือกเองเลยชอบอะไรเอาใส่ตะกร้าแล้วมาคิดข้างนอก นี่ในตลาดนี้ก็มีครับ <laughs> นี่พ่อค้าอีกคนหนึ่งครับนี่อ๋อมาแลกตังค์ครับมาแลกตังค์ นี่ครับ นี่ความคุก คึกคักเริ่มมาแล้วนะครับความคึกคักเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับนี่พ่อค้านี่ครับโอ้ยสุดยอดนะครับดูนี่พาเจ้าตัวน้อยมาช่วยขายของด้วยครับดูครับนี่ตัวอย่างที่ดีเลย นี่ครับมีความสุขกันทั้งพ่อแม่ลูกเลยครับนี่ไปอยู่ไหนก็มีความสุขเนาะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดเลย นี่ครับมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้ นี่ไปไหนกันครับพวกนี้ไปไหน วิ่งนะครับอ๋อ นี่ครับสาวน้อยสีชมพูนะครับนอกจากจะมีพวกปั่นจักรยานแล้วจะมีพวกวิ่งไหมครับนี่วิ่งรอบอะไรเนี่ย รอบเขาแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่มาจากอารันเลยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ นี่ครับนักปั่นจักรยานอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่นักปั่นจักรยานอีกท่านหนึ่งนะครับนี่นักปั่นจักรยานครับ สาวน้อยสีชมพูครับนักปั่นจักรยาน นี่ครับปรุงให้เรียบร้อยเลย อันนี้เป็นอะไรครับกบ
กบนาค่ะ
กบนาครับนี่ปรุงให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่โอ้โห นี่สุดยอดอาหารพื้นๆจริงๆนะครับนี่ ปลาไหลครับแต่ตอนนี้ไม่ไหลแล้วครับนิ่งแล้วครับ นี่ สดเลยครับสดๆเลย อ่านี่ก็ นอกจากจะมีผู้ป่าแล้วยังมีนักเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวพาหมาน้องหมามาเที่ยวด้วยนะครับโอ้ สุดยอด นี่ครับขายดีเลยครับ นี่แล้วทันสมัยด้วยนะครับ โอนได้ด้วยนะครับนี่ใครมาที่นี่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องพกเงินครับโอนอย่างเดียว โอนอย่างเดียว นี่ครับนี่พี่น้องชาวกัมพูชาก็มาเลยครับเยอะแยะเลยน่ารักนี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนั้นเลยนี่ ดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉัน
คนพลุกพล่านมาก
รักกันนานนานปีมอง
พล่านมาก นี่ครับนี่ครับ
มองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีเจ้ากำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าขอแสงเป็นประธานพยานให้ฟ้าเป็นพยานจันทราเป็นพยานขอแสงปฏิการบอกดินเป็นพยานบอกฟ้าเป็นพยานจะคอยบริบาลรับใช้บริการบอกขาวเป็นพยานลมหนาวเป็นพยานถ้าเธอดาวทางฉันเป็นดาวบริวารให้เราเป็นพยานให้รักเป็นพยานไม่ฉันเป็นพันธะรักเธอมากมายไปตลอดกาล
โอ้น่ากินมากครับน่ากินมากเลย นี่ครับ มาอุดหนุนได้นะครับราคาไม่แพงราคาไม่แพงครับ มีหลายรสชาติเลยครับมีไส้หลายแบบ ดูครับดูครับ